ให้กันทุกวันครับ
เฮ้ย เป็นไงชงหวานไหมชงเข้มไหมอ่าชงเข้มมาก <laughs> กลับมาสู่งานดูแลสุขภาพกันยังไงแต่ละคนเพราะว่าตอนนี้ Gen Z คือเขาก็รู้สึกว่าถ้าดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้ไปเรื่อยๆมันก็ดูแลได้เหมือนรู้ก่อนใครอะไรเงี้ยอ่ะใครก่อนดี
เฮีย Gen Z ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้
เพราะว่าชื่อซีด้วยก็ Gen Z ได้
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอได้
ได้
ได้
ได้ก็ได้ครับ
ได้สิ
ก็ดูแลตัวเองใช่ไหมครับ ปกติก็ basic เลยครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำวันละแปดแก้วแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ครับผม
โอ้โห
ใช่แต่บางแต่บางทีแล้วก็ออกกำลังกายแต่บางทีเราไม่มีเวลาขนาดเราก็หาตัวช่วยเข้าคลินิกหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญครับผม
เป๊ะมาก อืมก็ถือว่าเป๊ะมากคือตามตำราของพระเอกไทยเลยว่าได้นะ รู้สึกว่ากินน้ำ
ครับ
แปดแก้วต่อวันอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยจริงๆจริงๆกินกินมากกว่านั้น
มากกว่าเนาะ โอ้โหสามารถช่วยได้จริงๆเฮ้ย
แต่หนูแต่หนูกินมากกว่า
นุนิวกินน้ำยังไงเป็นเป็นโอ่งเลยเหรอ
อ๋อวันละวันละแปดครับแปดชั่วโมง
ชอบ
กินน้ำวันละแปดชั่วโมง
ไอ้บ้า
แปดแก้วครับแก้ว
ชอบกินน้ำเหรอฮะคนอะไรชอบกินน้ำขนาดนั้นกินเป็นแปดชั่วโมงกินด้วยสายยางเลยไหมอ๋อเหรอเออแล้วอ๋อเลยหน้าเด็กมากจริงๆก็จริงใช่ไหมที่ชอบกินน้ำเยอะๆเนี่ย
ก็ ก็พยายามทานน้ำเยอะๆครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราทานแล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยครับแล้วทำให้เรา
ครับผม
fresh ขึ้นด้วยครับ
อ๋อให้มัน fresh ขึ้นด้วยและ
ใช่
และอย่างอื่นล่ะถ้าดูนอกจากกินน้ำเราดูแลสุขภาพตัวเรายังไงให้รู้สึกว่ามันหน้าใสและสดชื่นขนาดนี้อ่ะ
โอ้ก็พยายามก็อย่างที่เฮียบอกเลยครับเป็นเรื่อง basic เลยครับนอนพักผ่อนแล้วก็ส่วนตัวผมก็ชอบชอบทานครับทานให้ตัวเองแบบมีความสุข
อ่า
แค่นี้เราก็แบบเราก็ happy แล้วครับ
ให้สุขจากภายในชอบทานอะไรที่รู้สึกว่าเราอะกินอะไรที่เรามีความสุขที่สุด
โอ้ ทุกอย่างเลยครับ
อืม
จริงครับจริง
จริงเหรออาซีรู้ไหมเขาชอบกินอะไรมากที่สุด
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยของหวานของคาวได้หมด
ทุกทุกอย่างเลยทุกอย่าง ใช่ของหวานของคาวจะเป็นคนละกระเพาะครับผม
เลยครับ
อืม
ใช่
นี่ไงอย่าเผลอไปเอะอะจะกินกินทุกอย่างก็ไม่ได้เออเดี๋ยวพี่ก็เจ็บนะอ่ะไม่งั้นทั้งสองดูแล